ยไอ้นั่นแมวอ่ะโอ้ย
ไลฟ์สดมื้อนี้ได้ท่าไหม
เว้อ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 
ความสุขนะครับ ก่อนกับเอฟซี
เอาบ่เว้าอีสานแล้วเว้าภาษาใหม่แล้วบัดนี้ เพิ่นแกล้งเพิ่นย้านพ่อได้รูปงาม
ก็ได้บุลูกงามมืออื่นสิบ่มาเตี่ย
ปกติก็ไม่สวยขายผักอย่างเดียว
อ๋อเพลง
เมื่อยเด้
เพลงคลายอ้อมันสิมีแบบว่าโอเปร่านำแม่จ้าแม่เนาะแม่ แม่บี
เบื่อ
บ่ดาบ่ดาโอ้สปอยได้นี่ สปอยได้นี่ปะมันยิ่งใหญ่มากเลยเอาป้า
บ่แล้วดอกมื้อเนี่ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ว้าวพ่อไปหน้าเวทีไปดูใคร
ดวงไผ่ดวงมัน
แม่เห็นแล้วไปตั้งแต
ส่งนางเอก่
โดนแล้ว
เฮ็ดคลิปส่งนางเอกแล้วเบอร์
เพิ่งกลับมาเหรอคะเนี่ยพ่อ
มื้ออื่นผู้ใดมาบ่ทัน check sound หัก แล้วก็ผู้ใดมาบ่ทันโชว์อุ๋งอิ๋งก็หัก แล้วผู้ใดบ่ไปเต้ยลาก็หัก ล่าเหมาเหมาๆไปเลยหกพัน
ค่ะเจอจ้ะ
ช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้วมัน เอ่อทำมาหากินแน่ฮะ โอ้ยจากหกเป็นสองเนี่ยนะ ได้ค่ะ
พี่น้องอย่าลืมขอบคุณครับมืออื่นเรายังมีครบอีกหนึ่งวันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเขาจะไล่ฮอดวันที่หนึ่งเลยนะครับ หรือพี่น้องเหมาไว้แล้วกับหกร้อยหกสิบหกบาท
นี่ไล่กันข้ามเดือนไปเลยไล่ตั้งแต่เดือนนี้ฮอดเดือนหน้าพุ่นเด้อจ้ะ
เมนแล้วกับมือศิลปินรับเชิญบ่มาก็อีปรับ โชว์มาอีก ปรับสคริปต์มาอีก
นี่พลาดไม่ได้สักวันเลย
จะให้ไม่ จำเจมื่อนี้เป็นใดธนาคารน้ำตาโอ้ยเป็นธนาคารน้ำตา
หวานจ้วย
ที่ผ่านมาก็เรียกว่าตาฝากไว้
ขอบคุณค่ะ
เป็นไดล่ะพี่น้อง
ฮะ
จากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
พ่อนนท์พรุ่งนี้มีศิลปินรับเชิญไหมคะ
มีลำยองหนองหินห้าวแล้วก็พี่เน็กจะไปอีก พี่เน็กจะไปอีก
ว้าทุกคนหลายเลย
เพิ่นยาม
คนหยาบ
เออ
คนหลาย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อค่ะเป็นแล้วเพิ่นหลายเพิ่นมวนติล่ะ
เออ
สูตรเดียวกันล่ะก็พ่อเพิ่นน่ะ
เป็นยามเป็นยาม
สูตรเดียวกันก็พ่อเพิ่น
เจอกันเลยสนุกดีนะครับสนุกมากนะครับ
คันคนหลายเพิ่นมวน
สนุก
อ้าวแล้ว แล้วศิลปินรับเชิญที่มาเพลงเดียววันนี้ล่ะคะพรุ่งนี้ไปไหมคะ
ไปไปเราไปอยู่ตอนแรกว่าคุยกันในกลุ่มเอโฟบาเยนลองเครื่องเพลงกันแมน
อ๋อ F4 เพิ่นบอกว่าอัน
อาจารย์พบว่าให้ลองเครื่องเพลงกันเพราะว่า โชว์ไม่หลายสัน
เพิ่นเพิ่นบอกน้องอุ๋งอิ๋งว่าเพิ่นมาเบิ่งพ่อว่าซั่นพ่อพ่อแม่ FC มาเบิ่งพ่อหลายบ่ว่าซั่น
เออ
แทบช็อก
โอ้แม่กุ้งมาถ่ายรูปหน่อย
แม่กุ้งใส่ผิดสีวันนี้แม่กุ้งใส่สีแดง
เอ้ย
พ่อแม่ลูกแล้ว
พ่อแม่ลูกแล้วสักนะ
เอ้ย
ยิ้มปุยเลยบ่นะ
บอแม่กุ้งบ่เขินดอกผู้เขินอยู่พี่ ผู้เขินอยู่พี่ ถ่ายรูปถ่ายรูป หนูหนูไม่ให้ยืมค่ะ
ขอยืมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ให้ลูก
หนูบล็อกพี่แล้ว
ไปที่จบคลิปบ่ล่ะ
มีมีค่อยๆพูดค่อย ๆ จากันค่ะค่อยๆเอ้ยอุ้ยโอ้อ้าขอบคุณค่ะ
ฟ้าพาเลยบัดนี้
เพิ่นได้คือได้นิ่งกว่าหมู่มื้อนี้
เอาพ่อไปทางเดียวกันมาจ้ะ
ไปทางไหนพนนท์
หนูจะไปทางไหนก่อนตอนนี้
อัปโหลด GPS อย่างเดียว
บางบัวทองอันเด้
ไปดูปาเต้
บางบัวทองนครนายกอันเด้บางบัวทอง
แมนแมนแมน
ยุ้ย
นครนายกบ่บ่น่าจะฮอดดอกฮอดปั๊มแรกอยู่ล่ะน่าจะนอน ปั๊มแรก
นอนปั๊มอีกแล้วเหรอพ่อ จักแม่นขยันหนอ โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ See you again tomorrow goodbye
ได้
มันคืออะไร
เอา
See you again tomorrow goodbye คืออะไร
บอกฮอดภาษาฝรั่งบัดนี้
แห่ไหมเราแห่ไหม
โอ้
อิ้วอามาโอ เอา เออโอ้ยเนาะเพิ่นเป็นนักร้องเนาะเพิ่นก็ได้ผู้เดียวเนาะ
กระเป๋าอะไรไปใส่แม่ยุ้ยล่ะมามา
จักสิใส่คอนเทนต์ใดเลยคลิปนี้หนึ่งวันพันเหตุการณ์รถติด
ฝั่งเดียวกันบ่วด
อุ้ยคือติดจ้ะ
ฝั่งเดียวกันบ่มีรถอยู่นี่นี่
เอา
อยู่ทางทาง
พี่ไม่ได้จอดไว้หนีค่อยมาเอาดิจ้า
นี่ดองดองทั้งแม่ทั้งลูกเลยแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกอบสุดท้ายไปเลยไปขึ้นเครื่องรถนี่ครับมึงเป็นไรพี่หมอนขึ้นเครื่องรถเลย
เนาะ
อย่า
เบิ่งที่ละน่ะ
อย่าเป่านอกเด้อขึ้นรถ <laughs> อย่าว่าแผ่นอกเด้อ
ว่าท่านน่ะนั่งหนูหัวลงก่อนมันกินแมงหนาทีว่ะ
จนรถไปนี่ละ พี่จัดเป็นบ่
บ่ได้ยินหอดเสียง ว่ามันลืม ว่ามันลืมลูกไว้
เดี๋ยวตนพ่อก็จะ
โอ
ทนเบิ่งบ่ได้
้ทนเบิงบ่ได้พ่อเอกขับรถผู้เดียวบักไกลเนาะค่ะเจ็ดร้อยโลแปดร้อยโลอู้ทนเบิงบ่ได้รับ ตื่นเทียเดียวฮอดแล้วพอจังบ่มีรับตาไว้ อุ๊ย พี่เขาอาบน้ำสวัสดีค่ะ
ประตูประตู
รีวิวชุดอุ๋งอิ๋งวันนี้
อ่า สวยทั้งสองค่ะชุดแรก
ชุดแรก
ให้อารมณ์ดั่งอ่านางพญานะคะ
นางพญาสีม่วง
ตอนตอนน้องอยู่บนไฮดรอลิกเอ่อก็จะมีอ่าจังหวะลมพัดอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเปิดนิดนึงเออ
เออเปิดเด้โชกขาโชกส่วนสูงนะ
เออสะบัดนิดนึง แต่ส้นสูงสูงมากขาสั่นดดดด
อ่า ส้นสูงประมาณเจ็ดนิ้ว ส้นสูงคู่ใหม่
นี่
แล้วที่นี่อัน
ชุดสอง
ชุดที่สองจะเป็นอารมณ์ล่องใต้ได้ป่ะนี่
ลองตาย
ล่องใต้
เต็มสิบให้
สิบไปเลยค่ะวันนี้ทั้งสองชุด
สิบไปเลยนะคะ
หน้าผมโอเค จบเลย
โอ๊ยบดหลอกขับแล้วหันอันนี้ก่อนสวยทุกวัน ขอบคุณพี่ไอเบอร์พี่ไบเออร์นะคะ
แม่ปองพ่อบูดเป็นคนขาย ไป ยายยอมผมก่อนไม่แถว
เจอกันเวลาเดิมนั่นแหละ
อยากจะไปเฮ็ดหยังกับคนเฮ็ดอยู่บ่ทันได้ไปเทื่อ
เจอเจอลา
ปะอุ๊ย ขอโทษค่ะ
เอาแวะปั๊มอีกแล้ว
โอ้ยว่าขายหลายซบแก้วอะ
โอ้ยจะแวะปั๊มใช่ไหม
ป้าจี้
ใช่
ปั๊มไหนๆจักรถเจ้าของใส่ก็จะไปหอดรถ
ป้าจี้ช่วยหน่อย
ไม่บอก
เออเมื่อยนะเมื่อยอยู่
เดี๋ยวมันจะอยู่ในกระเป๋าอะ
บ่ เมื่อยเมื่อยเมื่อยน้ำไม่หน่อยนะ
ไอ้ขึ้นเวทีใส่ลงมาเป็นนั่นนั่น
บอกขึ้น
ล่างกับคักอีก
ขึ้นรถก็เงียบแล้ว
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้เต้ยด้วยเพราะว่าเต้ยเอาไปออกแบบ
มานี่
หลายรอบแล้วเด้นี่บ่ขึ้นจักเทื่อ
พอดีต้มแก้ว
แล้ว
มือไปเด้อโอเค
ครับ
บ๊ายบาย สามพันแล้วสามพันแล้ว
แม่จะไปซื้อแต่สิแต่อยู่กับอันนั้นไรอะไรนะ
จริงพ่อคุณแล้วขายยาย้อมผมยี่ห้อมีแขว
ยังนะ
บ่แล้วดอกไปเว้ากันอยู่ห้องหมดแล้ว
แบบใด
ทาลิป
แล้วว่าแล้วกัดผมมันบกัดผมเล่าแม่เลยไปบ่อยแล้วซื้อยาทำผมยี่ห้อมีแขวมากถ้ามันสิบกัด
ทาลิปสติกสีชมพูตลอดเลย
อ๋อ
ผม
กระโปรงเหลือบ่
อันการผม
กระโปรงเหลือบ่อยแล้วจะตัวไหน
โอ้ตาย
ยังไม่แล้ว
เอาดีๆเกี่ยว
ได้อยุจ้าพ่อได้บ่ยากบ่ยาก
มาไป
ไปแล้วจ้า
อยากได้คลิปน้ำหมู
ไปไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
อยากเจ้าผม
ยุ่งของรถ
ไม่แถวเนี่ย
อ่าพอกันไหมคลิปหน้าจ้า
ใจอะไรขึ้นรถ
ปิดปิดประตูลัดปิดประตูลัด
ช่วยด้วย อุ๋งอิงไม่ได้ขึ้นรถ
โอ้ย
โอ้
ใจเราเอามาลงเราไม่หน่อยบายนี่ตายเอาลูกไป
เอาแล้วเอาแล้วพอกันมือนเยี่ยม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 แม่ปองเยี่ยมให้ลูกแก
ไปไปไป
ไปเร็วเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยจ้า